สวัสดีครับพี่รักจากต่างๆนานา Channel ที่บอกไว้ว่าจะทำเรื่องสนามบินสำรอง นะครับ ว่านักบินเนี่ยถ้าเป็นเครื่องโดยสารเนี่ยเขาจะในแผนการบินเขาจะต้องมีสนามบินสำรอง นะครับ และเมื่อพูดถึงสนามบินสำรอง ผมก็มีรูปจากแอป Flightradar มาให้ดูด้วย เป็นแอปที่ ระบุเส้นทางบิน นะครับของเครื่องบินณขณะนั้นเวลานั้นเวลาจริงเลย คือเรียกว่า real time เลยของเครื่องบินทั่วโลก ซึ่งผมใช้อยู่นะครับเป็นแอป Flightradar 24 เดี๋ยวผมจะลงให้ดูตอนท้ายนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปใช้งานดู นะครับ มีทั้งแบบเสียเงินและแบบ ไม่เสียเงิน เอาถึงสาเหตุที่จะมาคุยตรงนี้ก่อนว่าสนามบินสำรองเนี่ย บอกแล้วว่านักบินเขาจะต้องมีเสมอ เวลาจะตั้งเข็มไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยเขาก็จะต้องเผื่อถ้าเขาลงเชียงใหม่ไม่ได้ เขาต้องไปลงเชียงราย หรือเขาอาจจะต้องลงพิษณุโลก หรือสนามบินสำรองถ้ามันลงไม่ได้ทั้งหมดด้วยสภาพอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะต้องย้อนกลับ ดอนเมือง นะครับ อันนี้ผมสมมุติเป็นเครื่องที่วิ่งระหว่างดอนเมือง นะครับ หรือกลับสุวรรณภูมิอะไรก็แล้วแต่ นะครับนั่นก็คือต้องอยู่ในแผนการบิน ทีนี้สาเหตุที่เอาเรื่องนี้มาคุยก็วันที่มีฝนตกเมื่อเร็วๆนี้หนักๆเนี่ยผมก็จะคอยดูสนามบินดอนเมืองกับสุวรรณภูมิเสมอว่า มีเครื่องลงได้ไหมมีต้องบินวนไหมสภาพอากาศเป็นยังไงนะครับ ก็จะเจอเครื่องบินวน ทีนี้ล่าสุดที่เจอบินวนเนี่ยก็เห็นแอร์เอเชียที่มาจากเขมรเขาบินอยู่นานพอสมควรเลย นะครับ ในที่สุดเขาตัดสินใจลง นะครับ ก็ ทำวงที่จะลงเขาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาจะต้อง ติดต่อกับ วิทยุการบินด้วยหอบังคับการบินด้วยนะครับ ในการลงก็คง นำเส้นทางนำร่องเข้ามาแล้วแหละ เข้า Final Approach Final Approach นี่ก็คือ ขยายความนิดนึง เขาจะเข้าในลายที่ตรงกับรันเวย์พอดี ตรงๆเลย นั่นคือเขาพร้อมลงแล้ว เขาลดระดับแล้วเขาพร้อมลงแล้ว ทั้งลดระดับมาตามหอบังคับการบินสั่ง แล้วก็อยู่ในแนวตรงกับรันเวย์ เป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีรูป พวกที่เป็น Final Approach ให้ดู นะครับ ว่าเขาจะเรียงกันเข้ามาเลยในเส้นทางเดียวกัน นะครับ นี่ก็คือณวันนั้นเนี่ยแอร์เอเชียลำนี้เนี่ยเขา ลงเห็นแล้วแหละว่าเขาลงเลยนะครับ แล้วก็มีการเชิดหัวขึ้น คือด้วยสภาพอากาศที่ไม่ดีหรือเมื่อลงมาแล้วใกล้แล้วเนี่ยไม่ชัวร์เนี่ยนะ กฎของนักบินก็คือเร่งขึ้นนะครับ อาจจะระหว่างลอยอยู่บนใกล้สนามบินลอยมาใกล้จะถึงยังไม่แตะพื้นเนี่ย แล้วเขาเห็นท่าไม่ดียังไงเขาก็จะเร่งขึ้น เพื่อขึ้นไป go around คือขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งตั้งลำใหม่ นะครับ ยังไม่แตะพื้นแล้วขึ้นเลย กับอีกแบบหนึ่งคือแตะพื้นนะครับ เรียกว่า touch and go พอแตะปุ๊บวิ่งไปสักพักเร่งขึ้นเลย นะครับ ก็จะมีในสองลักษณะนี้วันนั้นแอร์เอเชีย เห็นแล้วว่าเขาทำอย่างนี้พอเขาขึ้นไปอีก ผมก็จะดูว่าเขาจะไปบินวนมาอีกหรือยังไงนะครับ ปรากฏว่าเขาตัดสินใจไปลงที่สุวรรณภูมิ ก็เนื่องจากว่าเขาคงในแผนการบินเขาเนี่ย เขาคงทำสนามบินสำรอง อันดับแรกของเขาคือสุวรรณภูมิ นะครับเขาก็เลยไปลงสุวรรณภูมิ นะครับ ในระหว่างนั้นก็ เห็นอีกลำหนึ่งมาจากสุราษฎร์ นะครับ เป็น Lion Air มาจากสุราษฎร์ พยายามบินวนอยู่พักหนึ่ง อันนี้ไม่ลง เข้า Final Approach อะไรเลย ตัดสินใจไปสนามบินสำรองเลย ซึ่งผมก็นึกว่า เป็นสนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับ เพราะใกล้ปรากฏว่าของ Lion Air เขาคงทำไว้ที่สัตหีบ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตัดสินใจไม่ลงแล้ว เขาก็จะต้องไปตามแผนเขาก็จะไปลงที่สัตหีบ ผมก็เลยเฝ้ามองทั้งสองลำเนี่ย ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงนะครับเขาจอดอยู่ที่ดอนเมืองอย่างลำที่มาจากเขมรเนี่ยคงไม่เอาผู้โดยสารลงเพราะเป็นเครื่องต่างประเทศ มันต้องตรวจลงตาหนังสือเดินทางมันต้องอะไรวุ่นวายไปหมด มันต้องขนาดย้าย เว้นเสียแต่ว่าเครื่องลำนี้ไม่คิดจะกลับดอนเมืองแล้วเงี้ยอ่ะก็คือคงเอาผู้โดยสารลงนั่นลักษณะหนึ่ง แต่อีกลักษณะหนึ่งก็คือ รอที่ดอนเมืองทุเลาเบาบาง เมื่อรอแล้วเนี่ยนะครับ ได้เวลาเขาก็จะบิน ก็เลยทำให้ผมเห็นการบินจากสุวรรณภูมิมาดอนเมือง ซึ่งมันใกล้มาก ๆ เลย ผมจะอยากจะรู้ดิว่าเขาใช้เส้นทางไหน นะครับ เดี๋ยวผมก็ลงรูปคู่ให้ดูตอนเขา บินไปลงสุวรรณภูมิแล้วตอนขากลับนะครับ ก็จะเป็นโค้งนิดเดียวเอง นะครับ จะเห็นว่าใช้ความสูงไม่ถึง10,000 ฟิต แล้วเขาก็ตีวงลงดอนเมืองนะครับ นั่นก็คือเอาผู้โดยสารกลับ เช่นกัน Lion Air ลำนั้นที่ไปลงสัตหีบก็ทำแบบเดียวกัน นะครับ วิธีดูFlight Radar เนี่ย เมื่ออยากรู้เครื่องบินลำไหนเนี่ยคลิกเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยก็จะเห็น เป็นเส้นสีๆนั่นก็คือเส้นทางที่บินผ่านมา และกำลังจะบินไป นะครับ มันจะเป็นเส้นตายตัวเลยพวก เส้นทางพวกนี้แต่กำลังจะบินไปเนี่ยจะเป็นรอยประ เพราะว่ายังไม่แน่นอนวิทยุการบินอาจจะเปลี่ยนเส้นทางให้ได้ แต่เส้นที่หลังเครื่องเนี่ยนั่นคือเครื่องที่ผ่าน การ อะไรอะ control โดยวิทยุการบินมาแล้วนะครับ เส้นต่างๆ เหล่านี้นะวิธีดูเนี่ยมันจะทำให้รู้ว่าเครื่องบินลำนี้มันผ่านที่ไหนมาบ้างหรืออะไรและกำลังจะ มุ่งหน้าไปยังไงคร่าวๆไอ้มุ่งหน้าไปเนี่ยเพราะว่าบางทีอาจจะมี วิทยุการบินเขาอาจจะสั่งให้หลบทิศทางนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผม สนใจแล้วผมเฝ้าท้องฟ้าของผมว่างอ่ะคนเกษียณนะเนาะ ก็แบบนี้ดีกว่านะครับก็ได้เห็นได้จับลักษณะการบินของเขาด้วยเพราะเราไม่มีโอกาสบินเครื่องบินโดยสารอยู่แล้วแหละ แต่เรารู้ไว้เพราะเราชอบเรารักที่เราอยากจะดูว่าเขาทำกันยังไง สงสัยมานานแล้วไอ้บินจากสุวรรณภูมิมาดอนเมืองเนี่ยโอ้มันบินแป๊บเดียวมันขึ้นแล้วลงอ่ะ ใช่ไหมครับออกเขาออกไปอ้อม แล้วก็ตีมาใหม่แต่ใช้ความสูงเกือบหมื่นฟุตเท่าที่ดูนะแต่ไม่ถึงหมื่น นะครับนั่นก็ทำให้เรารู้นะครับมาจากสัตหีบเหมือนกันเขาก็จะบินไม่สูงมากมาเหมือนกันนะครับ ส่วนรูป ต่างๆในแอป Flightradar ที่จะลงต่อไปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะให้ดูว่า จากเรื่องของถนนบนฟ้าเนี่ยจากรูปที่จะลงต่อไปนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเครื่องบินเนี่ย ลำที่มีวงสีฟ้าๆนั่นเป็นลำที่ผมมอนิเตอร์คือผมดูอยู่ นะฮะจะเห็นลำที่เป็นวงสีแดงๆอีก 2-3 ลำตามมาในเส้นทางเดียวกันอันนี้เพื่อให้เราได้รู้ว่าเห็นไหมว่าถนนบนฟ้ามันมีจริงวิทยุการบินเขาสั่งให้บินณ อากาศวันนั้นเวลานั้นเขาจะถ้าเขาบินตามกันก็คือใช้เส้นทางทับกันมาเลยแต่ความสูงแล้วแต่นะครับตามกันเป็นคิวมาเลยมันจะอยู่ในเส้นเดียวกันเลย จนเมื่อกี้พูดถึง Final Approach ใช่ไหมครับ Final Approach ก็คือเส้นที่ไปตีโค้งทางไหนมาก็แล้วแต่ก่อนที่จะลงสนามบินเนี่ยเมื่อเขาตีโค้งมาตรงกับสนามบินปุ๊บ นั่นแหละเขาจะเรียกว่า Final Approach ก็คือเส้นที่เขาตรงเข้ามาอย่างเดียวจะลดระดับจะอะไรก็แล้วแต่ก็จะเห็นว่าเขาก็จะเรียงกันเข้ามาเลย นะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากให้รู้นะครับถ้าใครนั่งเครื่องบินที่มาจากทางใต้ภูเก็ตหาดใหญ่อะไรก็แล้วแต่สุราษฎร์กระบี่นะครับ ถ้ามาลงดอนเมืองจะสังเกตได้ว่ามันจะต้องไปตีโค้ง นะครับพอเข้าเขตแผ่นดินมาแล้วแถว สมุทรสาครที่ผ่านแผ่นดินเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นแล้ว ไม่ว่าจะกลางวันก็จะเห็นชัดหน่อยกลางคืนให้ดูจากไฟครับ ถ้าใครนั่งริมหน้าต่างนะ จะเห็นมืดๆมาแล้วจะเห็นไฟระยิบระยับนั่นแหละไฟระยิบระยับนั่นแหละเขตแผ่นดินมองไป ทางขวามือก็จะเป็นพัทยาชลบุรีสัตหีบ นะครับเขาจะตัดกลางเข้ามานะพอเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเขา ตัดกลางเข้ามาแล้วเนี่ย พอเข้าเขตแผ่นดินเนี่ย ถ้ามาจากทางใต้ใช่ไหมครับถ้าเขาก็จะต้องไปอ้อมแถวบางปะอินอันนั้นเป็นเหมือนเส้นทางเลยอ่ะ เพียงแต่ อ้อมไกลไม่ไกลเนี่ยประมาณบางปะอินแล้วเขาจะตีกลับเข้ามาที่ดอนเมืองเพื่อลงทางรันเวย์ 21นะครับ ทางด้านกองทัพอากาศ แต่ถ้าเครื่องที่มาจากเชียงใหม่เชียงรายมาจากทางเหนือ อันนั้นไม่มีอ้อมเลยพอมาก็มันก็ตรงดิ่งมาที่ดอนเมืองเลยใช่ไหมครับ ที่เล่าว่าเครื่องทางใต้อ้อมเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะอ้อมประมาณบางปะอิน นะครับ อยู่แนวแนวนั้นแหละ แต่ถ้าบางวันการจราจรไม่คับคั่งนะครับ ผมก็จะลงให้ดูเขาเรียกว่า shortcut ทาง หอวิทยุการบินเขาจะเห็นว่าการจราจรเคลียร์นะ ไม่ต้องไปอ้อมขนาดนั้นก็ได้คุณไม่ต้องเสียเวลาก็ ตัดแถวปทุมลงเลยนะครับ ก็จะลงให้ดูว่า shortcut กับปกติเนี่ย มันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็จะสังเกตได้ผมชอบนะ เครื่องที่มาจากทางใต้เนี่ยเขาจะ ทิ้งโค้งทิ้งโค้งเข้ามาเนี่ยมันดูแล้วมันสวยงามดีตรงนั้น นะครับ ตอนเข้าแผ่นดินก็สวยถ้ามา flight กลางคืนนะ มันจะมืดเป็นทะเลเห็นแต่เรือประมงระยิบระยับเรือ อะไรต่างๆ มืดๆ แล้วเราจะมองไกลเนี่ย เราจะมองเห็นไฟเป็นแผงๆไฟระยิบระยับเป็นแผงนั่นคือแผ่นดินละ ให้สังเกตมากลางวันก็เหมือนกันถ้าเห็นแผ่นดินสังเกตขวานั่นก็คือพวกพัทยาชลบุรี นะครับสัตหีบประมาณนั้น เราตัดเข้ามาทางประมาณสมุทรสาคร นะครับ นี่ก็ให้รู้ไว้เวลานั่งเครื่องบินจะได้ ดูแล้ว เพลินๆน่ะไหนที่พี่รักบอกว่ามันใกล้จะลงหรือยัง เวลาเขาลดระดับเนี่ยเราจะรู้พอรู้ นะครับ หรือถ้าไม่พอรู้เนี่ยเราจะดูจากสีเมฆก็ได้ เมฆเนี่ยที่อยู่น้ำเงินเข้มๆเลยนั่นคือความสูงประมาณ 30,000 ฟีตแล้ว ถ้าลงมามีเมฆปุยปุยอยู่บนเมฆเห็นเมฆอยู่ข้างล่าง จนมาถึงปุยเมฆ นะครับ เริ่มอยู่บินอยู่กับเมฆเมื่อไหร่ ไม่เห็นเมฆลอยอยู่ข้างใต้อะ น่ะเขาลดระดับมาแล้วน่าจะพอจะมองพื้นดินเห็นแล้ว นะครับ ก็ลองดูทั้งกลางวันก็จะเห็นบางทีก็เห็น ตรงท่าฉลอมตรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ใครนั่งซ้ายนั่งขวานะครับ แต่ถ้านั่งซ้ายนี่ผมไม่ค่อยชอบนั่งซ้าย ซ้ายนี่ก็จะเห็นหัวหินเห็นอะไรเข้ามาตรงนั้นนะครับ แต่บาง flight เขาบินบนแผ่นดินเลยนะเขาไม่ได้ออกทะเล อันนี้ก็แล้วแต่ที่บอกแล้วนักบินวางแผนด้วยแล้วก็วิทยุการบิน เขาเป็นคนวางเส้นทางในเรื่องถนนบนอากาศด้วยนะครับ แล้วแต่ เหมือนครั้งหนึ่งเนี่ย ผมไปญี่ปุ่นเนี่ย ผมวัดดวงปกติผมไปต่างประเทศ ผมจะไม่กลับ flight เช้า นะครับ ผมจะกลับ flight 2 ทุ่ม นะเที่ยวอีกวันหนึ่งเนี่ยเต็มๆเลยแต่มีอยู่แผนหนึ่งเนี่ยผมกลับ9 โมง ประมาณ9 โมง 10 โมงออกจากญี่ปุ่นออกจากนาริตะเนี่ยแหละ วันนั้นบินแอร์เอเชียเพราะก่อนไปผมจับอยู่แล้วว่าแอร์เอเชียจากญี่ปุ่น flight เนี้ย บางวันออกทะเลบางวันออกนะแล้วมันจะเห็นฟูจีเดี๋ยวผมลงรูปนั้นให้ดู เป็นรูปที่ อยู่ในแผนเนี่ยแล้วผมถ่ายเองกับมือเลยก็คือถ่ายลงไปบนยอดภูเขาฟูจิ เป็น Bird Eye View เป็นมุมที่นกมองลงไป นะครับน่ายอมกลับเช้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยวันนั้นมันจะออกทะเลหรือเปล่า หรือมันจะบนแผ่นดิน บนแผ่นดินของผมนี่คือเลาะๆชายฝั่งไปนะครับ อันนี้เล่าให้ฟัง นะครับในแผนการบินของลักเนี่ยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เนื่องจากมีความรู้เรื่องการบิน อันนี้เป็น ส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่มาบอกให้ใครทำตาม แต่ถ้าฟังพี่ลักเล่าไปแล้วอยากจะทำตามก็ลองดู มันก็สนุกสนุกอ่ะ ได้ก็เห็นไม่ได้ก็นั่น แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเหมือนกัน เรื่องซื้อตั๋วเครื่องบินสไตล์ลัก นะครับ คิดไว้แล้วเหมือนกัน อันเนี้ย ไม่ได้เกิดจากว่าซื้อแล้วถูกไอ้ถูกนะส่วนหนึ่งแหละ ผมต้องด้วยล่ะ นะครับ แต่มุมมองผมมีมุมมองยังไงในการซื้อตั๋วเครื่องบิน เวลาเดิน flight ยาวนะครับ ถ้า flight ในประเทศผมไม่สนชั่วโมงหนึ่งนี้ผม ด่วนๆนี้ผมนั่งตรงไหนก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเลือกที่นั่งทุกครั้งผมจะนั่งประมาณ 20 21 22 ถ้าเป็นเครื่อง Airbus 320 นะครับ 20 21 22 ทางด้าน A B C D E F 20 21 22 F ประมาณช่วงหลังปีกพอดี ถ้าก่อนหน้านั้นมันก็ช่วงหน้าปีกเนี่ยเป็นถ้า 20 F เนี่ยประจำแทบจะทุก flight ในการซื้อตั๋วผมจะนั่งอยู่ตรงนั้น นะครับ ก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาเล่าแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูว่าเวลาเส้นทางบินเวลาเขาบินตามกันในเหตุการณ์ปกตินะครับ มันจะได้คล้องกับที่ผมพูดว่า เรื่องถนนบนฟ้าว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่นักบินกำหนดเองกำหนดได้คร่าวๆว่าจะไปอย่างนี้ แต่วิทยุการบินจะเป็นคนจับ วางไว้ว่าเฮ้ยเราจะต้องตรงไหน จะเห็นว่าเครื่องบินลำแรกในวงสีฟ้าๆนั้นผม track ตัวนั้นอยู่ แต่มองหลังเนี่ยในเส้นทางที่ลำหน้าบินเนี่ยจะเห็นอีก 2-3 วงแดง นั่นคือเห็นไหมมันจะทับกันเป๊ะมาเลย เขาจะบินตามเข็มที่วิทยุการบินสั่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เอามาฝาก สำหรับตรงนี้แต่เรื่องหน้าก็อาจจะมีขั้นอะไรบ้าง รู้สึกการบินมันจะเยอะไปแล้ว นะครับ แล้ว part ต่อๆไปก็จะเป็นการบินที่ว่าให้เวลาผมไปบิน ผมดู checklist ยังไง ต้องทำอะไรบ้าง ต้อง walk around ยังไง นะครับ แล้วก็จะแปะคลิปที่ผม ลงไว้เคยลงไว้แต่ไม่ได้พูดอะเพราะไม่มีเวลาพากย์แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์พากย์เพราะมันต้องบินอะนะครับ นั่นเป็นภาพที่ผมบินจริง กับมือก็จะได้เห็น นะครับ ว่ามีทั้ง อ๋อที่บอกไว้เคยบินเซสนาเป็นหลัก ใช่พักหลังผมบินเซสนาเป็นหลัก แต่เครื่อง Tecnam ผมก็บินนะครับ เป็น control column คือคันบังคับเนี่ย จะเป็นแบบ โค้งครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ นั่นก็คือเครื่องบิน Cessna นะครับ control column เป็นแบบนี้เหมือนพวงมาลัยรถครึ่งหนึ่งแต่อีกแบบหนึ่งนะครับ Tecnam นั้นเป็นเครื่องอิตาลีเป็น control column ที่เป็นก้านก้านเดียวโยกซ้ายโยกขวา เหมือนเฮลิคอปเตอร์ นะครับนั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมเคยบินมาก็เดี๋ยวจะลงรูปให้ดู นะครับนอกนั้นมันยังมีทั้ง เซสนาที่ผมบินเนี่ย เป็นปีก บนหัวปีกบนลำตัว แต่ Tecnam เนี่ยปีกอยู่ใต้ลำตัวตรงกลางลำตัวใต้ที่ตรงขนานไปกับที่นั่งเนี่ย นะครับมันจะมีสองแบบการสองแบบนี้มันบินต่างกันยังไงแล้วผมจะมาคุยในนั้น ให้ฟังอีกทีนะครับก็สำหรับวันนี้ ก็เอาเท่านี้ก่อนเรื่องสนามบินสำรองนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องว่าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตามข่าวนู้นข่าวนี้มันเยอะแยะไปหมดนะครับแผนนักบินเขา และไม่ใช่มีสนามเดียวเขามีหลายสนาม นะครับมีระหว่างทางด้วย ไม่ใช่เขามองที่ปลายทางอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับนั่งเครื่องบิน ขอบคุณครับวันนี้